ค่ะสวัสดี เช้าวันอังคารนะคะ ไม่ได้จักตัว
เดี๋ยว ก็มีรอน
ฮะ
เดียว
มันมีร้อนบ่
ไปหา
เออก็ใครอยู่ยังตัวใหญ่อยู่ <laughs> ตัวเดียวก็ใหญ่อยู่แล้วพอแกง นี่นะเนี่ยอยู่ในกินบ้านค่อย ก็ได้วันละตัวก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร นี่นะคะ ปรากฏว่าโอ้สดๆอยู่ นี่ถ้าสดๆในแกงอร่อยมาก หืม หืมเอาไปทำไมน้ำเย็น แต่มันก็ไม่ได้ร้อนนะลูกนะ ไปอืมเบสโก้ แกงไว้ถ้าไม่แกงไว้มัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาไว้ให้ อ่ะกินข้าวกันลูกวันนี้กินอะไร โอ้ นี่ไก่ย่าง
แล้วก็ขนม
โอเคอ่ะกินข้าวกันลูกค่อยกินขนมอ่ะวันนี้จะกินกี่คำเนาะเมื่อวานนี้ถึงสิบคำไหมเมื่อวานเนี้ย ฮะ ถึงใช่ไหม อ่ะเมื่อวานนี้อ่ะวันนี้กิน อ่ะกินเลยลูกกินเลยปะ
กินเท่านี้
โอเคกินเลย
กินแบบนี้ นับมึงโน้นนี่กินมีกี่นิ้ว มีกี่นิ้วนี่
นับดูสิมือโพะมีกี่นิ้วนะมันครบไหม มันครบไหม
ครบห้าไหมเนี่ย
นับดูมีกี่นิ้วน่ะ นับเป็นไหมน่ะ นับจากหนึ่งไปก่อน นับดังๆไม่ได้ยินเลย
นับเลย
ดู
อะไรเนี่ย
มินดูนิ้วมือโพะน่ะใหญ่แท้น่ะ เห็นไหมกับนิ้วมือหนูน่ะ
มีนเอานิ้วไป
เอาเอาเอาไปใส่กันดิของใคร
สองนิ้วจะได้ของโปะนิ้วเดียว ลองดูเอานิ้วสองนิ้วไปใส่ของโปะจะได้ของโปะนิ้วเดียว
เออ ไหน
ใจ
ไหน
ไม่ได้แลกให้เอาไป
ใจ
แฮะเฉยๆ
ไอ้ที่กินข้าวนำรถจะมา
นี่นี่
กินข้าวรถจะมานะ
จะกินกับอะไร
มากินข้าวรถจะมา
ปลาดู
อืมปลาดุกก็ได้ไม่อุ่นเรียบร้อย ปิ้งไก่ก็ได้ อืมโค้งตัวนั้นเห็นกินไม่หมดก็ไว้อุ่นมะเร็งก็ได้เลย หอมบ่ หอมไหมมิน มินหอมไหม โอ้ยนั่นปลาดุกละด้านด้านหูดังเลยเว้อ <laughs> โอ้เป่าเหรอ อ่ะกินข้าว กินร้อนๆจะได้อร่อย
โอเคเปล่า
ก็ อ่ะกินข้าวลูกกินข้าวแล้ว มันเย็นแล้วเย็นแล้วอืมโอ้ใส่เนื้อปลาเยอะๆเลยโอ้ กินอุ่นๆร้อนๆมันอร่อย ปลาถ้ามันเย็นมันจะคาว อร่อยไหมคะ
ร้อน
ก็เป่ามันพอดีอุ่นๆเนี่ยปิ้งไก่ก็พอดีเลย ร้อนๆอร่อยกับข้าวเหนียว ปิ้งไก่ร้อนๆข้าวเหนียวอุ่นๆข้าวเหนียวก็ร้อนมาสวยเมื่อเช้านี้ก็เกือบไม่ทันแล้ว ไม่ได้กินเบิดได้นะถ้ากินหมดไม่ทัน ไม่ทันแน่เช้านี้ก็เลยไม่กรีดหมด เดี๋ยวไว้กรีดตอนเย็นต่อถ้าฝนไม่ตก อ่ะกินลูกกินอีกแล้ว พอพี่พอทำให้กี่คำ
เดี๋ยวค่อยกินขนม
แปดคำ
อู้แปดคำแล้วนะมิน ใช่เรากินข้าวก่อนแล้วก็กินขนมค่ะ มันจะได้มีไปเลี้ยงสมอง
นั่นไม่ทำแบบนี้
อ๋อแล้วเขาเรียกกี่คำนั่นน่ะ
นับสิ
นับดู
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สอง สาม สี่
ถูกต้องค่ะ และนิ้วที่ห้าหายไปไหน
ก็ ไม่ชอบกินเท่านี้เอง
อ๋อกินเท่านั้นเอง อ่าแล้วแล้วกินเท่านั้นก็กินบูโหพี่บอยใส่เนื้อปลาให้เยอะเลย ปลาบำรุงสมองบอกว่านะกินปลาจะได้ฉลาด
แล้วกินไก่ช่วยอะไร
หืม
ไก่
กินไก่ก็อิ่มท้อง <laughs> แต่ถ้าคนแก่กินไก่ไม่ได้มันขัด
เก๋า
อืมลูกเก๋ากินไม่ได้
ปลาล่ะ
ปลาไม่เป็นไร
ขนมล่ะ
ขนมขนมก็
ฟันผุ
ถ้าพูดได้ก็กินไม่ได้เลยแต่คนน้อยอดใจไม่ไหว อดได้ไหมล่ะถ้าไม่ให้กิน แน่ ที่จริงขนมมันไม่ได้มีประโยชน์นะถ้าให้ว่ามีประโยชน์แต่แค่กินแค่หายอยากเฉยๆฮะ
อะไรนะขนมน่ะ
ขนมไม่มีประโยชน์ลูกแต่แค่เรากิน กินหายอยาก กินแก้หายอยากเฉยๆ
คุณฟอง ยังไม่แกะ
อืมเดี๋ยวค่อยกินหรือกินข้าวก่อนปูนะโอ้เนื้อปลา พูนๆเลย นู่นน่ะ อ่ะ เราดูว่าจะกี่คำวันนี้ ใครจะเก่งวะ ใครจะเก่งกว่าพี่หยองพี่หยองแหมเมื่อเช้านี้ หายฮือฮือฮือเลยบอกมิน
หาเบมีน
เออ อืมว่าเพื่อนน้องอัน อ่ะกินลูกโอ้เดี๋ยวไปจะไปแกงปลาแล้วทีนี้ โอ้แกงเขียดจะเป็นหมันแล้วมีปลามา ปลาสดๆด้วย <laughs> อ่ะกินข้าว
เออ
อ่าเมนูเช้านี้ของเรา แกงปลาใส่หน่อไม้ ดองนะทุกคน ใส่บวบด้วย บวบพอดีเป็นเม็ดนะ แกงปลาใส่หน่อไม้ดองใส่บวบ อีก นี่ ภารกิจของเราแต่ละเช้านะทุกคน ไปกรีดยางมา ก็ นึ่งข้าวทำกับข้าวให้ลูกให้หลานส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำกับข้าวของตัวเอง แต่แต่น้องพลอยเนี่ยจะกินได้ทุกอย่างนะเหมือนกับพ่อกับแม่ แต่น้องมินนี่คือต้องแบบ ทำ ข้าวผัดข้าวต้มอะไรพวกนี้ เพราะนาง นางไม่หัดกินเผ็ดนะทุกคน โอ้ยแซ่บมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ อ้าวทำอะไรเกิดทำอะไรเกิด <laughs> นอนหรือยังคะปิงน้อยฮะ โอ้ได้รถคันใหม่หนูได้รถคันใหม่แล้วค่ะบ่ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะอาจารย์จ้าจ้าเจ้า อ่ะตบมือแล้วตบมือแล้วตบแปะแปะและอีแม่นกเขา พระพิงเงาอย่าเบาพิงไข่บ่ ว้า <laughs> จะหลับแล้วง่วงนอนแล้ว อะไร ง่วงนอนแล้วบ่รู้บ่ ง่วงนอนแล้ว ตื่นแต่เช้าเลยบ่ ตื่นก่อนไก่เลยบ่ เออทุกวันตีห้าจะตื่นแล้ว แป๊กแป๊กแป๊กแล้วเอออย่าดึงผมย่ายแม่เฮ้ยเอ้ย เอออย่าดึงผมย่ายแม่เฮ้ยเออนั่นนั่นนั่นใจ ใจ ใจ เอ้ยเฉยเฉยนะเฮ้ยใจ ใจ เอ้ยเฉยอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย